ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การส่งเสริมให้การสนับสนุนในการจัดการองค์ความรู้ที่เรียกว่า KM ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในองค์กร ปีนี้เป็นปีอีกปีหนึ่งที่องค์การสวนสัตว์มุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ในสวนสัตว์ กระบวนการการจัดการความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมเกิดขึ้นในองค์กร ความคิดสร้างสรรค์ของพนักงานของเรารวมทั้งลูกจ้างด้วย จะเกิดการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน ให้เกิดเป็นทรัพย์สินที่มีค่าขององค์การสวนสัตว์ในอนาคตครับ เชิญชวนนะครับ ปีนี้แสดงความคิดความสร้างสรรค์ของท่านไอเดียที่อยู่ในหัวปล่อยของกันมาเยอะๆครับ องค์การสวนสัตว์เองพร้อมให้การสนับสนุนในทุกมิติครับ มีเรื่องอะไรที่ต้องการจะนำเสนอแสดงออกนี่คือเวทีของทุกท่านแล้วครับ